สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงนะคะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้นะ ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค การดูดวงก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะ ดังนั้นมันจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคน ดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ คนโสด เรามาดูที่คนโสด ขอแบบโสดเพียวๆเลยนะว่า จะมีใครเข้ามาไหม คนโสด มาเป็นคำถามเลยดีกว่า เข้ามาแต่ไม่ถูกใจนะ ปิดกั้นตัวเองด้วย อืม เพราะเรายังฝังใจอยู่กับเรื่องคนเก่า นะคะ เกี่ยวกับรักครั้งเก่า ยังไม่ลืมเขา ทำไมเรายังไม่ลืมอ่ะ ทั้งๆที่เราพยายาม move on แล้วนะ แปดเหรียญอ่ะ อืม lovers ยังรัก ยังฝังใจ ยังแบกเขาอยู่ ยังวางเขาไม่ลงนะคะ ยัง ยังมีเขาอยู่ในความคิด ยังมีความหวังว่าครั้งหนึ่งเขาจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยเปิดพื้นที่เอาไว้ให้แค่เขาคนเดียวนะคะ อืม ดูซิ เนี่ย หันหลังให้หมดเลยอะ ไม่ว่าใครเข้ามา เรามีที่ว่างให้กับคนคนนั้นคนเดียว และเราก็ยังฝังจิตฝังใจอยู่กับคนเก่าคนนั้นน่ะ ยังไม่ไปไหนนะคะ อืม มันมีไหมคนเปิดใจอะ ยึดติดอีกแล้ว ดูนะ สี่เหรียญ เนี่ย มันคือการยึดติดอยู่กับคนเก่า ยึดติดอยู่กับอดีต ยึดติดอยู่กับความสุข ความรู้สึกตรงนั้น ณ จุดนั้นที่เคยมีร่วมกัน ที่เคยทำร่วมกันนะคะ ไม่รู้อะไรดลใจ ถ้าหากว่าช่วงนี้คุณรู้สึกว่า คุณ move on ได้แล้วแหละ แต่ว่ามันจะมีช่วงเวลาบางช่วงเวลาหรือบางเหตุการณ์ บางอย่างที่ทำให้คุณนะคะ หวนกลับไปคิดถึงหรือนึกถึงเกี่ยวกับคนเก่าๆ อืม นั่นเอง ทีนี้เรามาดู คนโสดนะ เข้ามาก็ไม่ถูกใจ หรือบางคนยังฝังใจกับคนเก่า ทีนี้เรามาดูซิ คนเก่าของคุณน่ะ เขาเป็นยังไงบ้างละ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาหรือเปล่า อ่ะ หก นะคะ หกไม้เท้า มีเกณฑ์ที่จะได้ทักทายหรือคุยกัน จะได้กลับมา จะได้มีโอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ตัวเขาเองเขาก็เปิดใจนะ เขาก็เปิดโอกาสที่จะได้รับคนใหม่เข้ามา เขาก็มีการพูดคุย คุยคุยกันอยู่กับคนใหม่เหมือนกันนะคะ อืม The World แต่การกลับมาเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมนะ แค่กลับมาคุยเฉยๆ แล้วก็ไปนะคะ เพราะเขาก็รู้สึกว่ามันคือการปล่อยอะ กลับมาแค่คุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างนี้มากกว่า หรือแค่คุยปกติแต่ไม่ได้กลับมาคอมมิตเมนต์นะคะ อืม ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นนะ บอกเลยว่า เอ่อ จะดีที่สุดถ้าคุณปลดล็อกตัวเองแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองเป็น The World นะคะ อืม แล้วทีนี้เรามาดูซิว่าสถานะ ความสุขทางใจของคนโสดเนี่ยเป็นยังไง จะมีใครเข้ามาแอบชอบคุณหรือแอบรู้สึกดีกับคุณบ้างไหมนะคะ มีใครแอบชอบแอบรู้สึกดีกับคุณบ้างไหมคนโสด บางคนในที่นี้แอบรักเพื่อน แอบรักใครบางคนนะคะ Queen of Cup Hangman มีเข้ามานะ แต่เป็นเพื่อนร่วมงาน หรือต้องติดต่อเกี่ยวกับการงานนะคะ เขารู้สึกยังไงกับเราล่ะ Magician อืม เขาไม่ได้รู้สึกในลักษณะชู้สาวกับเรานะคะ หรือรู้สึกดีในลักษณะที่จะเป็นในทางที่จะคอมมิตเมนต์ในอนาคต เป็นแค่เพื่อน เป็นแค่เพื่อนแล้วคาดหวังอะไรกับคนนี้ไม่ได้ คาดหวังที่จะได้รู้สึก คาดหวังที่จะได้รักกันในอนาคตยังไม่ได้นะคะ สำหรับคนนี้ โอเค คนโสดขอสรุปเลยว่าความรัก ไม่เด่นนะคะ ความรักไม่เด่น ให้มุ่งไปที่การทำงาน การเงินจะดีที่สุด นะคะ อืม แล้วก็ การที่ฝังใจกับคนเก่ามันไม่ใช่เรื่องผิดหรอก แต่ว่ามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเสียเวลาไปสักหน่อยนึงนะคะ จะดีกว่าถ้าคุณแข็งแกร่งขึ้น แข็งแรงมากขึ้นนะคะ พัฒนาตัวเองนะ เปลี่ยนจุดโฟกัสแล้วก็เดินหน้าจะดีที่สุดนะคะ ดูซิว่าไพ่ความรักจะบอกอะไรกับคนโสด Reconciliation นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้คุยกับคนเก่าด้วย Wedding การ Commitment นะคะ แต่ว่าอย่าคาดหวังถึงเรื่องนั้นเลยนะ ให้เราแบบเคลียร์ใจตัวเอง Healing ก่อนนะ Healing หัวใจแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองให้ได้ก่อน ให้เข้มแข็งก่อน แล้วค่อยเริ่มใหม่ ค่อยก้าว ไปข้างหน้าใหม่ ค่อยเดินนับหนึ่งใหม่นั่นเอง ทีนี้เรามาดู ซี เอ็ม ซี จะบอกอะไรกับคุณนะคะ ซี เอ็ม ซี จะบอกอะไรกับคนโสดชาวเมษ ขอเพียงความเข้าใจ เป็นห่วงเสมอ ก็ยังเป็นห่วงยังมีความรู้สึกดีเสียใจอยู่นะ รู้ไหม ยังมีความรู้สึกดีๆ และก็ยังมีความเสียใจ ขอเพียงความเข้าใจว่า เออ คุยกันสักนิดนึงฉันก็รู้สึกดีแล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือคนโสดแค่คน แค่ต้องการคนที่เข้าใจ ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลย ต้องการคนที่เข้าใจในความรู้สึก เข้าใจตัวตนของความเป็นคุณ ของความเป็นไฟในตัวคุณ หรือของความเป็นตัวตนของคุณ แค่คนที่เข้าใจแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรยาก แล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยสำหรับคนโสดชาวเมษนะคะ แต่ว่าแค่ว่าเรายังฝังใจอยู่กับอดีตนะคะ ในบางคนเนาะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่นะ คนมีคู่สถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ ชาวเมษเป็นยังไงบ้างนะ คนมีคู่ Tower ค่ะ Emperor ระวังอารมณ์ของคุณนะคะ ที่มันจะระเบิดลงนะคะ โดยที่คุณก็ไม่ได้คาดคิด ไม่ได้ตั้งตัว ควบคุมไม่อยู่ ควบคุมไม่ทัน ทำให้ต้องมานั่งแก้ปัญหาทีหลัง และมานั่งเสียใจทีหลัง เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ คำพูดอารมณ์ ต้องระวังนะช่วงนี้นะคะ ความเป็นตัวตนของตัวเองค่อนข้างสูง ความคิดหรือจุดยืน หรือมีความรู้สึกว่าต้องการที่จะควบคุม คอนโทรล ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อยากเป็นใหญ่พูดง่ายๆ ภาษาบ้านๆ อยากเป็นใหญ่ อยากควบคุมความสัมพันธ์ อยากควบคุมตัวเขานะคะ แต่ว่าอาจจะผิดทางนิดนึงนะคะ อืม ตัวตนเป็นตัวตนมากเกินไปนะคะ ทำให้อาจจะเกิดปัญหาหลังจากนั้น แล้วเรามานั่งเครียด มานั่งเสียใจทีหลังได้เนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ด้านฝั่งคนรักของชาวเมษบ้าง จะเป็นยังไงนะ บอกเลยถ้าคุณระวังจุดนี้นะ สิ่งนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณไม่ระวังแล้วมันระเบิดลงเนี่ย เรียบร้อยค่ะ ตามไพ่เลย ทีนี้เรามาดูคนรักของเมษบ้าง คนรักของเมษนะคะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง สิบถ้วยค่ะ สี่เหรียญ มีเกณฑ์เรื่องของการหึงหวงเข้ามานะคะ อืม คนเด่นๆเลยจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ หรือความสัมพันธ์ในเชิงของสถานการณ์เนี่ย มันมีความมั่นคงมากขึ้นในฝั่งนู้นนะ ฝั่งของ เอ่อ คนรักของคุณนะคะ มีการเติมเต็มมากขึ้นเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มเห็นเป้าหมายหรือปลายทางมากขึ้น แต่บางสิ่งบางอย่าง เรื่องของการหึงหวงที่จะมีแรงปะทะกันจากฝีปาก อ่า ที่จะปะทะกันเนี่ยแหละนะคะ ต้องระวังเนาะ แล้วก็บางทีบางครั้งที่เขาพยายามเติมเต็มหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะโดน มันมีความแบบผิดใจกันเล็กน้อยอ่ะ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมาก แค่แบบนะ ระวังนะคะ คำพูดระวังอารมณ์ของตัวเอง แล้วก็ความคิดความเครียด อืม ปัญหาจุกจิกมี มีบ้างค่ะ มีบ้างเล็กน้อยตามสภาพไป ต่อไปนะคะ เรามาดูความ อ่า ความรู้สึกบ้าง คุณรู้สึกยังไงนะคะ กับความสัมพันธ์ตรงนี้ ที่มันจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ ความรู้สึกนะคะ The Sun ค่ะ มีความเอาแต่ใจตัวเองมาก มีความเป็นตัวตนของตัวเองมากเกินนะคะ ต้องโอเคลดลงบ้างนะ มีความรู้สึกว่า เอ่อ ที่ผ่านมา ถ้ามีปัญหากันเนี่ย เราจะ มีการคืนดีได้ง่ายขึ้นนะคะ เคลียร์กันได้ง่ายขึ้น แต่แค่ลดทิฐิ ลดอีโก้ของตัวเองนะคะ ในเรื่องอารมณ์ความรู้สึก อยากจะหวาน อยากที่จะโรแมนติกกับคนรักก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ด้วยนะ ต่อไปค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่า อ่า คุณรู้สึกตัวเองเนี่ยว่าอยากที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น มั่นคงมากขึ้น มันก็จะมั่นคงมากขึ้นนะ จริงๆแล้วเมษอะปัญหาเล็กน้อยนะคะ แต่มันอาจจะใหญ่ได้ อืม ด้วย คลิกเดียวเท่านั้น คืออารมณ์การควบคุมนะคะ ความรัก ด้านคนรัก อารมณ์ความรู้สึกของเขาเป็นยังไง สองดาบ สี่ถ้วย Nine of Wands Lovers แปดดาบ เขาอาจจะรู้สึกอึดอัดในบางครั้งนะคะ ในบางครั้งที่ไม่ได้ ไม่ได้อย่างใจ เขาต้องการให้คุณออดอ้อนเขาบ้างนะคะ หรือหวานหรือโรแมนติกมากกว่านี้หน่อยนะคะ ลดความ ความเป็นตัวตนของตัวเองลงนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้ก็จะดีนะคะ ลดความตึงนี้ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย เนี่ยมัดตา นี่ก็มัดตาเหมือนเขาไม่สามารถที่จะแสดงออกความคิดเห็นอะไรบางอย่างได้ เท่าไหร่ในความสัมพันธ์ เหมือนเขาจะต้องเป็นฝ่ายยอม เป็นฝ่ายฟัง เป็นฝ่าย เชื่ออยู่ใต้อำนาจของคุณสักหน่อยในช่วงนี้ดังนั้นมันเป็นช่วงที่อึดๆ อัดๆ ตึงๆ ตังๆ ของเขาสักนิดนึงนะคะ โอเค ต่อไป บทสรุปนะคะ บทสรุปคนมีคู่เป็นยังไง บทสรุปของคนมีคู่ชาวเมษนะคะ ห้าเหรียญ เงาเงาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง หรือมีการงอนกันอะไรกันก็จะมีการง้อกัน มีโอกาสทางความสัมพันธ์ที่จะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่เหมือนกับว่ามีปัญหาเหมือนจะเลิกกันเลยนะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะก็ได้กลับมาคืนดีกันอยู่ดีนะคะ เนี่ยโอกาสโอกาสนะคะ ลดความเป็นไฟในตัวตนของคุณสักนิดนึงนะ ช่วงนี้ ทุกคนอาจจะดีลลิ่งกับชาวธาตุไฟด้วยกันเองด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ ไพ่ความรักอยากจะบอกอะไร กับชาวเมษคนมีคู่นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไร Let go of control issue ค่ะ ปล่อยให้มันเป็นที่มันจะเป็นนะคะ ช่วงนี้เรื่องงานนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยอาจจะเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้อง สักนิดหนึ่ง นะคะ ก็คือว่า ไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักหรือมีปัญหา ในการแบ่งเวลาเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ Past life relationship ระหว่างคุณกับเขา นะคะ เป็นในลักษณะของคู่ในอดีตชาติ ดังนั้นแล้วทะเลาะกันเลิกกันเดี๋ยวก็วนกลับมาคืนดีกันอีก คุยดีกันอีกนั่นเองนะคะ ปัญหาอะไรที่เข้ามาก็ ปล่อยๆไปบ้างนะคะ ไม่ต้องไปยึดติด ไม่ต้องไป เก็บ แบบยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ย ปล่อย ปล่อยได้ปล่อยนะคะ วางได้วางเบาได้เบาเนาะ โอเค ต่อไป ซี เอ็ม ซี จะบอกอะไรกับคนมีคู่นะคะ คำถามที่ติดอยู่ในใจ ตัวเขาว่าแหละ เพราะว่า เพราะว่าเขาเหมือนโดนปิดตาปิดปากปิดมือก็คือแบบ ไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือ หรืออะไรได้เลยในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ขอโทษจริงๆ ตัวคุณจริงๆ คุณไม่ได้อยากที่จะทำร้ายเขาหรอก แต่ว่าคุณรู้สึกว่า อยากแบบว่าได้รับการยอมรับเต็มๆจากเขาบ้างแค่นั้นเอง จากไพ่เนาะ แอบรัก เดี๋ยวนะ ทำไมถึงแอบรัก มีแอบรักขึ้นมา Page of Cups สองไม้เท้านะคะ อาจจะมีคนแอบจ้องแอบมองคุณหรือคู่ของคุณอยู่นะคะ แต่ว่าคนคนนี้เข้ามาทำอะไรความสัมพันธ์นี้ไม่ได้หรอกนะคะ อาจจะมีแบบผิวเผินบางๆ แต่ก็ไม่มีอะไรมากนะ เป็นคนทางโลกโซเชียลนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าหรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ถึงคิวของสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวเมษ ดูสถานการณ์ของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้หน่อย นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง Tower อีกแล้ว Wheel of Fortune คุณมีความคาดหวังว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันจะได้มีการคุยกันวางแผนกันนะคะ ที่จะมีการพัฒนาหรือมีการชัดเจนมากขึ้นในอนาคต แต่มันอาจจะผิดหวัง The Moon อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างใจคิดของคุณนะคะ อืม แล้วคุณรู้สึกยังไงอะกับเรื่องราวเหล่านี้ สี่เหรียญ จะปล่อยก็ปล่อยไม่ได้ แต่ก็ยังมีความหวังอยู่นะคะ The World Ace of Swords อยากตัดใจ อยากตัดใจ อยากคุยให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยว่าตกลงเราจะคบกันหรือเราจะยังไงนะคะ เนี่ยเป็นการ จะเคลียร์แล้วแหละ ที่จะเคลียร์ที่จะชัดเจนแล้วว่ายังไง แล้วเขาจะตอบเรายังไงอะ สามดาบ เป็นคำตอบที่ทำให้เรารู้สึกไม่โอเคนะ เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับเรา เขาให้เราอยู่ในจุดที่ ในจุดที่ให้คำตอบที่ไม่ชัดเจน คือความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนั่นแหละ ไม่เปิดเผยตัว อยู่ในจุดมืด เพราะว่าเขานะคะ น่าจะมีตัวเลือกหรืออาจจะมีแฟนอยู่แล้วด้วยนะคะ ในจุดนี้ทีนี้เรามาดูซิว่าสถานการณ์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์คนคุยของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง King of Wands สองถ้วย Page of Swords นะคะ ไพ่เดท Queen of Cups เหมือนความสัมพันธ์เขาอาจจะต้องตัดใครสักคนหนึ่งไป ไม่เราก็ตัวเลือกนะคะ เพราะดูเหมือนเขากำลังเดทกับใครอยู่ ที่เป็นชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุน้ำนะคะ หรือชาวธาตุลมด้วย เพราะเขาคุยกับคนมากกว่าหนึ่งคนนะ ณ จุดนี้ ต่อไปค่ะ เรามาดูความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณนะคะ เขารู้สึกยังไง เขาเข้ามาเนี่ย เขา เขาแบบ รักคุณหรือว่าเขามาแค่เล่นๆนะคะ เขาแค่เล่นกับเราหรือเขารักคุณจริงๆ เดี๋ยวปูค่ะ เขามาเล่นๆค่ะ ชัดมากค่ะ อืม เขามาเล่นๆแต่ แต่ว่าเข้ามาแบบให้ความหวังเราเรื่อยๆนะคะ ให้ความหวังเราเรื่อยๆเลย อืม เรารู้สึกยังไงกับเขา เราเป็นตัวเลือกหนึ่งของเขาอะ เราพยายามที่จะอยู่ เอ่อ มีความสุขในแบบที่เขาให้เป็นนะ แต่ว่ามันไม่ได้อะ เจ็ดดาบ มันต้องหลบๆซ่อนๆ มันต้องคุยอย่างนี้ตลอดไป ซึ่งคุณรู้สึกว่า มันต้องมี movement แล้วอะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในความสัมพันธ์แล้วสักทีนะคะ แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไหม อย่างเดิมค่ะ จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ไม่เปลี่ยนแปลง นะคะ มันก็ยังสร้างความอึดอัดให้กับคุณ แล้วก็สร้างคำถามให้กับคุณอยู่เสมอว่าตกลงเราเป็นอะไรกัน ตกลงเราอะไรยังไง บลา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  นะคะ อย่างนี้ แล้วก็อาจจะมีปากเสียงหรือว่ามีความรู้สึกว่า เหมือนจะไม่ทนแล้วนะ อืม แต่เขาก็จะเข้ามาหยอดเราอีก ทำให้เราหวั่นไหวอีก อืม แบบนี้อยู่เรื่อยๆ นอกจากว่าตัวคุณจะตัดเขาออกไปเองนะคะ โอเค ต่อไปบทสรุป ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นยังไง บทสรุปนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวเมษ สามถ้วย อืม Third Party สุดนะคะ แล้วเขาก็ยังไม่เลือกใคร แล้วเขาก็ยังไม่ชัดเจนกับใครมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะหรือมีปากเสียงกันด้วยระหว่างคุณกับเขานะคะ เรื่องของการพูดคุยหรือการสื่อสารจะต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าคุณจะตัดสินใจคือตัดสินใจเลย หรือถ้าคุยเพื่อเคลียร์เนี่ย คุยเพื่อหาทางออกเนี่ย คุณจะต้องใจเย็นๆ แล้วก็ใช้เหตุผลนะคะ อืม อาจจะสร้างปัญหาไปอีก ไพ่ความรักจะบอกอะไร separation free yourself มีแต่ไพ่บอกว่าให้คุณออกมา เพราะเขาเข้ามาเปิดกับคุณ เข้ามาจีบ เข้ามาเล่นกับเรานะคะ ท้ายที่สุดแล้ว สุดท้ายแล้วคุณจะหลุดพ้นตัวเองออกมาจากจุดนี้ แล้วก็ separation คือการออกห่าง การเลิกลา หรือการแบบออกมาจากจุดเนี้ยนะคะ พูดง่ายๆ โอเค เซียมซี จะบอกอะไรนะคะ กับคุณ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อย่าทำให้รู้สึกดี พอเข้ามาหยอดอะ เข้ามาทำให้รู้สึกดีเป็นพักเป็นพักอะ หลอกดาว แค่เธอที่ต้องการ เข้ามาทำเป็นพูดหยอดพูดหวานว่าอย่างนู้นอย่างนี้ดีอย่างนั้น แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเขาก็ยังไม่ให้ความสัมพันธ์กับเราเป็นที่หนึ่งหรือเป็นอันดับเดียวในใจอะ เขาแค่เป็นอะไรอะ เป็นฟีลแบบกักไว้ทั้งหมดอะค่ะ ซึ่งโอเคนะ ไพ่การเปิดไพ่เนี่ยนะคะ มันสามารถสลับกันได้เนาะ ไม่ว่าคุณจะเป็น เอ่อ ราศีเมษหรือเป็นคนสองก็ตามนะคะ คลิปก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ